สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ แล้วก็อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลิจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถทางด้านหลังของลินะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 164,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะแต่งเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลิจะพาไปดูนะคะ ว่ารถคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะลิเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับตัวรถลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าที่เขานิยมใส่กันมากเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรฟอนต์ใหญ่อย่างนี้เลย FORD นะคะ กระจังหน้า Raptor นะคะ พร้อมไฟ LED 3 ดวงด้านหน้าอย่างนี้เลยนะคะ ด้านบนฝากระโปรงนะคะ ก็จะติดตัวอักษรอะคริลิกเพิ่มเข้าไปให้นะคะ ให้ดูมีมิติขึ้นมานะคะ หน้าฝากระโปรงของเรานะคะ ด้านล่างใส่ชุด Y นะคะ นี่เป็นชุดกันชนนะคะ เป็นชุด Y นะคะ ก็จะมีกันชนด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะที่ทำสีเป็นสีดำนะคะ มีห่วงลากจูงด้านในตรงนี้นะคะ ที่มาจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ในตัวรถอยู่แล้วนะคะ เป็นไฟ LED ด้วยนะคะ ด้านบนของเราก็ใส่ครอบไฟหน้าให้กับตัวรถด้วยนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ในชุด Y ก็จะมีคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเรียบๆอย่างนี้เลย คือสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ยกสูง 2 นิ้วด้วยนะคะ ก็จะใส่ปีกนกของโย่งเข้าไปให้นะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะกันตัวรถโคลงเคลงนะคะ ตัวนี้นะคะก็ดีมากๆเลย แล้วก็ตัวยางและแม็กตัวนี้นะคะ เป็นขอบ 20 นะคะ นี่ยางหน้ายางใหญ่ๆอย่างนี้เลยยาง BF เอ้ยถูกไหม ตัดให้หน่อย พูดผิด นี่เลยนะคะ แล้วก็ยางใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ เหมาะกับสายออฟโรดมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ใช้ลุยนะคะ นี่ชอบแนวออฟโรดชอบแนวออกแคมป์นะคะ ตัวนี้คือเหมาะมากเลยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ นี่ใส่เบ้ารองนะคะ เบ้ารองมือจับกันรอยเล็บกันรอยขีดข่วนต่างๆนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างคือแต่งเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้ลายที่สวยกว่านี้ สามารถออกแบบเองได้ หรือว่าดูแบบจากทางเซลล์ก็ได้นะคะ ด้านบนนะคะ ราวหลังคาก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ด้านหลังเป็น roll bar ที่เดิมๆจากโรงงานนะคะ ถัดมาทางด้านหลังของเราบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้กับตัวรถลูกค้านะคะ แล้วก็ครอบฝาท้ายอีกเช่นกันนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ตัวอักษรอะคริลิกนี่นูนๆอย่างนี้สวยๆอย่างนี้นะคะ ก็ติดเพิ่มเติมให้กับตัวรถลูกค้านะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มีกล้องถอยจอดตรงนี้ด้วยนะคะ ของเรากระบะท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะคะนี่ มือเดียวได้นะคะ เป็นกระบะแบบผ่อนแรง เดี๋ยวไปดูทางด้านในของตัวรถกันนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ เอกลักษณ์ของ Wildtrak ก็จะเดินด้ายด้วยสีส้มอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาดเล็กตรงหน้าปัดนะคะดีเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่ตรงกลางเลยนะคะพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เบาะของเราเป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมปรับได้8ทิศทางเลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ ด้านในของเราก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถไปใช้งานหรือว่ารถไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มองดูตัวไหนไว้ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับ mali ได้นะคะ เดี๋ยว mali จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ